หัวหน้าส่วนเทศบาลนครแม่สอด พนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่จ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ และผู้พิการประจำเดือนธันวาคม 2563 ในช่วงบ่าย 9 ชุมชนค่ะ
นางสาวกัญจนัท หริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาการปลัดเทศบาลนครแม่สอด พร้อมผู้อำนวยการหัวหน้าส่วนเทศบาลนครแม่สอดได้รับคำสั่งจากทางดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ให้นำพนักงานเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ในแต่ละชุมชน เพื่อทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการ ประจำเดือนธันวาคม 2563 ในช่วงบ่ายอีก 9 ชุมชนที่เหลือ โดยมีชุมชนสองแคว1ชุมชนสองแคว2ชุมชนสักทอง ชุมชนร่วมใจ ชุมชนชุมพลพัฒนา ชุมชนอินทรคีรี ชุมชนบ้านทุ่ง ชุมชนบัวคูณ และชุมชนประชารักษ์ โดยมีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมกับประธานแต่ละชุมชน พร้อมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน และทำหน้าที่ตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือแก่ผู้สูงอายุ และผู้ที่ได้รับมอบหมายมารับเงินเบี้ยยังชีพแทน ปัจจุบันถึงแม้ว่าในบางพื้นที่จะไม่มีการเกิดโรคระบาดติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยแล้วก็ตาม แต่ในประเทศเพื่อนบ้านยังคงมีการเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางคณะผู้บริหารเทศบาล พร้อมสมาชิกเทศบาลและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดทุกคน ได้มีความเป็นห่วงเป็นใยในสุขภาพของพี่น้องประชาชน และชาวชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ในวันนี้ทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดจึงได้มอบหมายให้ หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด พร้อมใจกันลงพื้นที่แต่ละชุมชน เพื่อจ่ายเบี้ยยังชีพประจำเดือนธันวาคม 2563 ให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการดังกล่าว